อยู่กับช่องบ้าวบ้านไร่คือเก่านะครับบ้าวบ้านไร่ไทยอีสานนะครับ มาดักกุ้งคือเก่าครับเอามาไม่ได้หาร พี่น้อง ก็มีพี่น้องมันถามมาครับว่า บ้าวบ้านไร่ซั่นดักเลิกๆอ่ะมันกุ้งมันเข้าบ่ว่าซั่น บ้าวบ้านไร่ก็บ่รู้กันครับแต่เลยมาจากลองเบิ่ง สิลองดักเลิกๆเป็นน้องนี่ครับนี่น้องนี่ มัดเชือกก่อนครับเดี๋ยวเราไปลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ ดักเบิ่งจัก มันก็ฮู้จักหรอก มา ให้ยังเพิ่งก็ได้
เพราะ
เดี๋ยวลองมานำ
มันนี่แหละที่เฮามาเล่นน้ำ
แล้วก็พี่โยนไป กลางๆ เป็นขยะ อึ๊บ บ่อยากจะรู้ว่าของเสียอยู่ มาเลยกัน เอาครับเรียบร้อย เดี๋ยวไปใส่อีกอันนึง ล็อกไว้ก่อน
เป็นหาอัน
อันนี้อันที่สองนะครับจะมาลองเบิ่งแต่ว่าคันมีกุ้งมันก็จะเข้าตัดขึ้นว่าคันบ่มีก็ บางสาก็บ่มีกุ้ง อันนี้อันที่สองนะครับโยนด้วยพุ่นละครับกลางๆน้ำพุ่นละครับ ลงไปฝุ่นก็สิ น้ำเพียงคออยู่แล้วครับปล่อยเสียดลงไปครับ ปล่อยลงไป พอลงไปจากนั้นก็ หาไม้เสียบ หาไม้เสียบแล้วก็มัดไว้ครับมัดไว้ในเสียบ มัดไว้ในไม้ เราลองมันสองอันแหละพี่น้องมาอันที่เขาบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวก็เริ่มค่ำแล้วเดี๋ยวบ้าไรสิ หาดักก่อนพี่น้อง เชือกก็เตรียมมาสองอันทำนี่ครับดักเข้าก่อน ลงไปก่อนลงไปก่อน เริ่มเลย วางไว้ซื่อๆนะครับนี่ครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังครับ วางไว้ซื่อๆนี่ เอียงกับเอียงน้ำมันโลด เอียงกับเอียงเอียงกับเอียงไว้จังซี่เลยเอาไปอีกนี่ เอียงกับเอียงนะครับกันตะลิ่งเอียงกับเอียง เอาเรียบร้อยเดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นน้ำบาวบ้านไร่นะครับมื้ออื่นเช้าเรียบร้อยครับ ดักน้ำลึก ไปแล้วนะครับพอดี เชือกของบ้าวบ้านไร่เตรียมมาบ่หลายนะครับ ก็เลยสิ เอาเป็นว่าต้นนี้ดักน้ำตื้นก็แล้วกันครับ ตัวนี้ สองอันนี้ดักน้ำตื้น สำหรับ สูตรของบ้าวบ้านไร่นี่ครับถ้าเป็นตะลิงมันชันหรือมันเอียงสิ ก็ให้เอียงตามมันเลยนะครับ ปึ๊บโยนลงไปประมาณนี้ครับเอาพอถ่วม มุ้ง มันถ่วมมุ้ง ถ้ามันบ่ถ่วมมันก็ดีลงไปอีก เอียงสิเลยครับนะ แต่อาจจะมีไม้ เอาไม้ออกก่อนครับเอาไม้ เนี่ย ครับ ให้เอียงไปจังซี่เลยครับนี่เอียงตามตะลิ่งจังซี่เลยที่ไม้ประมาณนี้พอถ่วม เพราะว่ากุ้งจะมาหากินตาม ขอบนี้ครับ อันนี้สำหรับผู้ใดที่ใช้ ตามขอบ สระหรือขอบคลองหรือตามตะลิ่งใช้ลักษณะนี้ครับ แต่ว่าบ้านนี้ก็ได้โยนลงไปแล้วครับ ของคุณนะ3 อันครับเพราะว่าเตรียมเสือกมัน3 อันมีอยู่6 อัน โยนไปพุ่นแล้วครับ3โยนลงเลิก มีพี่น้องเพิ่นถามมานะครับว่า ใส่รถเลิก กุ้งที่เขาว่าบ้าบันไลว่าซั่นบ้าบันไลก็บ่เคยใส่คือกัน ก็คือลอง โยนลงไปแล้วครับ3 อัน แต่ว่าคันหม้องใดมีกุ้งคือก็สิเข้าแล้วครับบ้าบันไลว่า มื้ออื่นเฮามาลุ้นนำกันแล้วเชือกก็หมดครับเชือกมันลงไป เตรียมมาอยู่ครับแต่ว่ามันหล่นใส่บ่ครับ ก็เลยเหลืออยู่3 อันก็เลยเอาเป็นว่าดักตะลิง ตามตะลิงตามขอบสระก็แล้วกันนะครับ เป็นไงพี่น้อง ไปครับหลังต่อไป วันก็มาดักกุ้งไว้ มาดักน้ำลึก เบิ่งนะครับเนาะ มีญาติพี่น้องเขาบอกว่าดักน้ำลึกเบิ่งแหน่มันจะเข้าบ่ มันเลยดักไว้น้ำลึกๆ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับว่ามันสิเข้าบ่ เอ้ยคือจั่งฮอยควายลงควายเหยียบหมดพุ่นเนาะ อาจสิมืดแหน่เด้อพี่น้อง โอ้ปลาซิวตัวใหญ่แท้เนาะ มันฝนจะตกครับแนมเบิ่ง ตื่นมาก็มากินกาแฟมาแนมเบิ่ง ปลาซิวตัวใหญ่ ตอนนี้ดึงเชือกอยู่นะครับพี่น้อง ดึงเชือกขึ้นมาเบิ่งอยู่ มีหยังบ่พี่น้องมาเบิ่งกัน อื้อหือพี่น้องครับพี่น้องครับ เห็นอยู่เนาะครับเนาะเห็นอยู่เนาะ เต็มครับน้ำเลิกกับเต็มพี่น้อง บ่ธรรมดาครับ นี่ตัวกุ้งนะครับนี่บ่ว่ามีหยังเด้ น้ำเลิกเด้อครับนี่ เดี๋ยวจะหุบให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าอัน ไม้แก่งอีหลีนี่ บ้านมันแรกก็จะไปทำงานประจำนะครับเนาะมีงานประจำอยู่ เลยยังบ่ทันเวลา พี่น้องครับ นี่น้ำเลิกเด้อครับนี่ น้ำเลิกก็ติดครับ โอ้ เมียนขี้แค่ เดี๋ยวกันครับ ไปทำกันนี่แหละ น้ำเลิก น้ำเลิกอีกครับให้เบิ่งขึ้นไปเบิ่งอีก อันนี้เชือกนะครับเอาเชือกตัวกัน เชือกเราอะไรมัดไว้ ไอ้ไว้ถ้าดึงขึ้นมานะ อาจจะเบิ่งบ่ม่วนในพี่น้องเนาะ ตอนนี้กำลังดึงนะครับเนาะนะเห็นบ่เห็นตุ่มบ่ เห็นเชือกเนาะ เลือกประมาณตรงหัวพุ่นละพี่น้อง ชุบชุบชุบหยาบ่ ตรงนี้หยาบ่พี่น้อง เดี๋ยวครับเดี๋ยว ใจเย็นครับใจเย็น แจ่มอยู่ครับหลังนี้ แจ๋ว ประมาณนี้ครับพี่น้อง กำมือหนึ่ง เอาไว้นำกันก่อน ไว้นี่นะครับ นำกันก่อน แล้วมันสิเหลืออัน น้ำตื้นนะครับ ตาฝั่ง ริมตลิ่ง ริมฝั่ง ริมฝั่งก็บ่ไกลดอกพี่น้อง บ่ไกล บ่ไกล ไปยาก มายากแน่ครับ ฝนตกมันมื่นนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ฟังเด้อ หญ้าบ่หลังนี่ หญ้าบ่ เอา มีเสียงครับ มีเสียง ตกเล็ก ตกเล็ก ตกเล็กเลยพี่น้อง นะ สั่นไม้เบิ่งครับ สั่นไม้เบิ่ง กุ้งนะครับนี่พี่น้อง ยำหยาบอยู่นี่กุ้งนะครับนี่ มีแต่กุ้งนะครับ กุ้งนะครับ เหยื่อนี่ก็เป็นนั่น พี่น้องครับ เบิ่งให้ชัด กุ้งนะครับ เหยื่อนี่ก็เป็นหำอ่อน ขั่ว ผสมปลาร้าซื่อครับ หม่องใดมีกุ้งหม่องนั้นเข้าหม่องนั้นแหละครับ อันนี้ เดี๋ยวไว้นี่สักก่อนพี่น้อง ไว้นี่สักก่อนครับ เหลืออยู่สองหลัง สามหลังครับ อยู่คลองนี่ นี่ก็จะเป็นน้ำ โอ้ย อย่างนี้พี่น้อง บ่ ฝนมันตก มันมื่นครับ ฝนตก ฝนตกเช้าเมื่อกี้นี่ หญ้าบ่หลังนี่ หญ้าบ่ หลังนี้ก็มีครับ มี โอ้ ขาดครับ บัดนี้ กุ้งมันขาด แต่กุ้งมีตัวใหญ่ครับ ผ่านพี่น้อง ผ่าน มันชันแน่นะครับ พี่น้อง อาจจะไล่ตานี่เนาะ แต่ก็ลุ้นไปนำกัน บ่าวไร่ก็ย้านฝนตก พี่น้อง เพราะว่ามันก็ส่งลิ้นมาอยู่ เอามุ้งตัวเก่ามาดักนี่ก็ เอานี่สักก่อน มุ้งตัวเก่ามาดักนี่ก็บ่สู้มุ้งใหม่นะครับพี่น้อง อันบ่าวไร่สิบอก เพราะว่า มุ้งตัวเก่านี่ ตะข่ายมันอาจสิหย่อนสิยานหมดแล้ว เอาตัวนี้ ตัวนี้เป็นไง หนึ่ง สอง หยาบ่ หยาบ่ ก็ล็อกก็แกกอยู่ ตัวกุ้งนี่พี่น้องนี่ ตัวกุ้งครับ เพราะว่า บ่าวบ่ได้สังเกตเบิ่งนี่ เขาอยู่ครับ อีกอันหนึ่ง บ่าวบ่ได้ตามพยาบาลได้สังเกตเบิ่งครับนี่ ซื้อมุ้งใหม่มา มุ้งดักกุ้งนะครับ ตัวใหม่มา เอามาดักใส่กันเบิ่งนี่ ตัวใหม่ห้า ตัวเก่านี่ก็จะเป็นห้า วันนี้เข้าตัวใหม่ เข้าตัวใหม่ดีครับ ตัวใหม่มันอาจจะตึงสิหยัง ผ้ามันนะครับ แต่ว่าตัวเก่านี่ มันเป็นลักษณะจั่งใดครับ มันอาจสิหย่อนยานเนาะครับ ก็เลยบ่เข้า แบบอะไรว่ามันเป็นนำมุ้งอยู่เด้ครับ ลางเทื่อก็ได้ที่ของผู้ใดอัน ครับ เก็บเถอะ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังหนึ่ง นี่ครับ ฮอดรถแล้ว ใส่รถไว้แล้ว ต้นนี้สวยครับ สวย พี่น้องสวยบ่ครับ สวยครับ สวย งามครับ งาม แต่ว่าส่วนมากจะเป็นมุ้งใหม่นะครับ นี่มุ้งใหม่เขาหลายๆ นี่เป็นมุ้งใหม่ครับ เป็นตะข่ายสั่งมาใหม่ซุมเขาหลายๆ นี่ บ่เดียวกันนะครับนี่ น้องนะ แต่ว่าอันเก่านี่ครับ อันเก่านี่ เขาอยู่ครับ แต่ว่าจะเขาบ่หลาย สู้มุ้งใหม่บ่ได้ เอาอีกหลังหนึ่งพี่น้อง เอาตัวนี้มาฮอดแล้วพี่น้อง อาจสิมืดแน่นะครับเด้อ แต่ก็เห็นอยู่เนาะ ตัวนี้เป็นยังไงพี่น้อง หญ้าที่เขาบ่นี่ตัวนี้หลังสุดท้ายเด้อพี่น้องนี่ หลังสุดท้ายของ เสานี่ครับ ลองดูเขาบ่ น้ำคือยังบ่ดิ้นบ่หยัง โอ้ดิ้นอยู่พี่น้องดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ เห็นบ่นะพี่น้องดิ้นบ่ มันหยาอยู่เด้อล่ะ อย่าว่าไหมครับหยาตัว แจ๋วครับแจ๋ว เราถึงมุ้งครับพี่น้องสังเกตเบิ่งนะครับมุ้ง ของผู้ที่บ่ค่อย เขาที่เอามุ้งเก่ามาใส่ นี่แน่นะครับ ได้ขาดแน่ได้ยุ่มไว้แน่ อยากล้างตีนกันพี่น้อง หมดแล้วครับ มุ้งเก่าเนี่ยน่ะมันจะบ่ค่อยอยากเข้าครับพี่น้อง เอามันเกาะหยังมันบ่อยากไปติ สำหรับของบ่าวบ้านไร่นะครับว่า มุ้งเก่าของบ่าวบ้านไร่มันบ่ค่อยอยากเข้าครับ มุ้งเก่าหาหลังมุ้งใหม่หาอัน ถ้ามุ้งใหม่ เข้า ก็เข้าหลายครับเข้าเต็มที่เลย บัดนี้มุ้งเก่านี่ เข้าอยู่ครับเข้าบ่เท่าใดนะตามสังเกตเบิ่ง บัดนี้มาเปลี่ยนใหม่หมดครับ เปลี่ยนใหม่หมดซั่น เอ้าต้องเรามาใส่หม้องเก่านะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเรามาใส่หม้องเก่า หม้องใหม่ เต็มพิกัดทุกอันเลยครับบัดแจ๋วทุกอันเลย อันนี้คือกันกับมุ้งก็มีส่วนนะครับเนาะว่ามันมีส่วนแต่เหยื่อ มุ้งก็อีกส่วนหนึ่ง เอาละครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีก อยู่รถอีกนะครับเนาะบ่าวอะไรกำลังถือ มันช้าๆครับ อันนี้บ่ได้พอโลดหรอกครับแต่ว่า หาแก้ว แก้วสำหรับบ่าวบ้านไร่ เริ่มเสียนถนนแน่แล้วพี่น้อง ฝนตกครับเมื่อคืนนี่ ตี 4 ตี 5โป่งเลียงโป่งเลียงมา พี่น้องเขาอาจจะเหมือนแน่แล้วครับเด้อ เติมกันไปครับ โอ้ได้บักหลายเลยครับ บักหลายเลยสวยๆเลยครับพี่น้องสวยๆเลย จังครับ บ่ทำให้ บ่าวบ้านไร่ผิดหวังเลยครับเลย สำหรับเช้ามื้อนี้เช้ามืดๆนะครับเช้ามืดมื้อนี้ก็ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ร่วมติดตามแล้วก็ให้กำลังใจบ่าวบ้านไร่มาตลอดนะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันไปจนสุดฟัง สำหรับเช้ามื้อนี้ก็ขอบคุณครับ อันสุดท้ายนะครับ ผลงานครับ มีแตะกุ้งอ้อยต้อยพี่น้อง มีแตะกุ้งอ้อยต้อย ผลงานครับ เช้านี้ครับ